คลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ แต่เป็นดวงของคุณเป็นความโชคดีของคุณเลยค่ะ ขอแสดงความยินดีกับคนที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ มาดูกันนะคะว่าความโชคดีของคุณคืออะไร หนึ่งดาบ จะมีความชัดเจนอะไรบางอย่างของคุณนะคะ เกิดขึ้น มีการตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ ครั้งแบบใหญ่เลยนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณเลย การพูดการเจรจานะคะ ของคุณกำลังจะสำเร็จไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องการดีลงานนะคะ เรื่องความรัก คุณอาจจะตัดสินใจอะไรสักอย่างนะคะ เกี่ยวกับความรัก คุณจะสมหวังสมปรารถนานะคะ การดีลงานของคุณนะคะ คุณจะได้รับความสำเร็จ คุณจะได้พบเจอ หุ้นส่วนที่ดี กัลยาณมิตรที่ดีที่มาคอยส่งเสริมคุณนะคะ การพูดการเจรจาของคุณนะคะ เป็นไปอย่างเฉียบคม เฉียบแหลม แล้วก็ชัดเจนตรงไปตรงมา การติดต่อธุรกิจการงานของคุณนะคะ จึงจะสำเร็จได้ง่ายมากๆ ขอให้คุณแค่มีความชัดเจนกับตัวเอง ชัดเจนกับงาน ชัดเจนกับสิ่งที่คุณปรารถนา สิ่งที่คุณต้องการนะคะ แล้วคุณจะได้รับสิ่งนั้นมานะคะ การติดต่อ การประสานงาน การดีลงานนะคะ หรือการรอข่าวอะไรก็แล้วแต่ คุณกำลังจะได้รับความสำเร็จในอีกเร็ววัน ในอีกเร็ววันนี้ค่ะ เพราะว่าหนึ่งดาบขึ้นมาเป็นความรวดเร็วมากนะคะ เป็นไปตามเป้าหมาย เป็นไปตามที่คุณกำหนด ไม่ว่าตอนนี้คุณกำลังจะทำอะไร ปรารถนาสิ่งใด และคุณคาดหวังสิ่งใดนะคะ สิ่งนั้นจะสำเร็จโดยเร็วพลันนะคะ ขอให้คุณรับพลังงานความสำเร็จความมั่นคงนะคะ อย่างเร็วพลันในคลิปนี้ไปนะคะ